รื่องสากลพิเศษ 6 ยกครับ117 ปอนด์เท่ากันเลยครับ มุมแดงก้องฟ้า CPF นะครับล่าสุดก็เพิ่งชกไปครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ด้วยนะครับ115 WBC เอเชียครับวันนั้นก็เอาชนะนักชกจอมเก๋าอย่างสามารถเล็กไปเลยครับชกชนิดที่ว่าโอ้โหชกจนเจ็บหมัดนะครับเพราะว่าคู่ชกนี่เหนียวทนทานเขี้ยวลากดินเหลือเกินครับ รายนี้ที่25 ปีนะครับสูง166ครับโกนคิ้วโกนผมมานะครับไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งบวชหน้าไฟไปนะครับเนื่องจากว่าคุณพ่อบุญธรรมมะจุเงินเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็คุณพ่อเองก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนมวยของเพชรยินดีอีกท่านหนึ่งนะครับก็แสดงความเสียใจกับก้องฟ้า CPF ด้วยนะครับ รายนี้ก็มาจากแชมป์เยาวชนโลกแล้วครับ108 ของ WBC ครับแล้วก็มาเป็นแชมป์115 OPBF Silver รวมไปถึง เคยขยับเวทไป122 เลยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ WBC เอเชียครับ เจอกับนักชกดาวรุ่งอีกหนึ่งท่านนะครับไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วครับรายนี้เก๋าเหมือนกันนะครับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับ30 ปีจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีครับชกมาประมาณ30 กว่าครั้งแล้วครับเคยปะทะมาหมดครับทั้งยอดมงคลนวพลวันชนะ CPF ครับก็ซ้อมอยู่ที่บางกอกไฟแลบแล้วก็มีพี่โอ๊ตสิทธิ์ชาญสิงห์ครับนำทีมมาเอง
น้ำหนักเดียวกับคู่แรกนะครับพิกัด117 ปอนด์ครับยังไม่ถึงแบนตัมเวทนะครับถ้าแบนตัมเวทนี่118กำหนดการชกไว้6ยกนะครับก้องฟ้า CPF นี่มุมแดง ขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตอง1มุมน้ำเงินครับ แล้วก็ฝากรายการนะครับฝากรายการดีๆครับในศึกเพชรยินดีของเราครับทาง True4U ครับ วันพฤหัสที่8เมษายนนี่เราไปเจอกันที่จะนะสงขลานะครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9เจอกับรุ่งกิจบอรุ่งโลดก้าวหน้าสจโต้งปาจีนเจอทักษิณเล็ก DN มวยไทยปืนกลตอสุรัตน์พบกับเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมแผวพราวมวยเด็ด789ครับเจอกับเชอรี่มราชภัฏสุรินทร์นะครับนี่ถือว่าเป็น4คู่เอกเลยนะครับในศึกเพชรยินดีในวันพฤหัสบดีที่8เมษายนครับ ที่สนามแข่งขันนกเขาชวาวังดีนะครับจะนะสงขลาส่วนวันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์ก็ยังอยู่ที่จะนะสงขลาเวทีเดียวกันนะครับ คู่เอกชูเจริญเจอเพชรพนมรุ้งครับช่อฟ้ามงคลเพชรแค่คู่รองครับดีเซลเล็กดอนคิงแล้วก็เพชรโทองซานนะครับ เท่ากับว่าสัปดาห์หน้านี้เราไปเจอกันที่จะนะสงขลานะครับ
เริ่มชกคู่แรก 18 นาฬิกานะครับย้ำว่าชมฟรีนะครับถ้าไม่ไปผมเชื่อว่าคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ8และ9 เมษายนครับมีนัดกันที่จะนะสงขลาครับซุปเปอร์ไฟท์จริงๆที่บอล
ครับถ้าไม่สะดวกไปครับก็นี่ครับ True for You ช่อง 24 ครับกีฬาสดบันเทิงดีครับโอ้โหถือว่าไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการถ่ายทอดสดทั้งมวยไทยนะครับเรียกว่าระดับ super fight แล้วก็นี่แหละครับวันนี้กำลังรับชมอยู่ก็คือโปรแกรมการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยสากลระดับโลกนะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆครับสำหรับ True for You ช่อง 24 นะครับที่ทำให้เกิดการแข่งขันรายการมวยนัดดีครับทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลด้วย ชมกันต่อครับการชกอุ่นเครื่องของก้องฟ้า CPF วันนี้ ดูแล้วมุ่งมั่นตั้งใจครับโอ้แต่ว่าขั้นเทพนี่ก็อย่างที่คุณเอกกับคุณออสเรียนไว้ครับเป็นจอมเก๋าอีกหนึ่งคนเลย
พิกัดวันนี้ 117 นะครับแต่ว่าเป้าหมายของก้องฟ้าก็น่าจะอยู่ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับ 115 ปอนด์ของสภามวยโลกครับเส้นใหญ่ WBC ครับตอนนี้ก็ไล่ล่าอยู่นะครับพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อยก
ฝ่ายแดงก้องฟ้า CPF ฝ่ายน้ำเงินคู่อุ่นเครื่องครับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง ลูกค่ายลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งก็มีคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์แหละครับให้การสนับสนุนนะครับลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ครับลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกครับของบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโดยผู้ใหญ่ใจดีครับคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดกิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังกิวเจิ้นอีชี่คุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทยขอขอบพระคุณครับ
ยก2เริ่มมานี่ออกอาวุธกันหนักๆแล้วนะครับทั้งก้องฟ้า CPF กับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับ ดูครับมาเปิดหน้าบวกกันเลยครับแบบนี้มีโอกาสสูงเลยครับที่กรรมการด้านล่างนี่จะไม่ได้โชว์ใบคะแนนครับ
โอ้โหนี่ครับมาขวากับซ้ายด้วยครับขวากับซ้ายโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดูทีเด็ดแหมใครครับ จะ ยิงหมัดที่เข้าจุดโฟกัสของคู่ชกได้ก่อนโอ้ยแหมขั้นเทพมาแต่ละหมัดก็หวาดเสียวเลยนะคุณฮอต
ดูโครงสร้างของขั้นเทพแล้วน่าจะชกได้ถึงรุ่นเฟเธอร์เวทเลยครับ ค่อนข้างจะหนาเลยนะครับหัวไหล่หน้าอกนี่มาดูครับ โอ้โหประสบการณ์ไม่ธรรมดาครับหมัดหน้าหมัดหลังนี่ออกได้เนียนเลยครับขั้นเทพ
นี่ครับมาดักขู่โอ้โหแต่ว่าก้องฟ้าครับไม่สนครับเบียดติดชนเข้าไป น่าเสียดายอย่างที่คุณเอกได้เรียนไว้แล้วครับก้องฟ้าสัปดาห์ที่แล้วคุณพ่อบุญธรรมเสียชีวิต แกเป็นแฟนรายการมวยโลกของเพชรยินดีด้วยเสียดายครับที่ยังไม่ได้เห็นก้องฟ้าเป็นแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลัก แต่ว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้ดูฟอร์มการชกของก้องฟ้ากันต่อ
เชื่อว่าน่าจะดูอยู่บนสวรรค์ครับเอาไล่ต่อครับก้องฟ้าครับแต่ว่าเจอโอ้โหคราวที่แล้วก็เจอเก๋าครับคราวนี้ก็เจอประเภทเขี้ยวลากดินอีกแล้วครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับ1 2 3ออกมาเลยครับ
ถือว่าออกหมัดน่ากลัวเหมือนกันนะครับขั้นเทพ เป็นมวยซ้ายธรรมชาตินี่แหละครับซ้ายตรง มีงัดมีหงายด้วยครับถือว่าเบสิกการต่อยนี่ ก็ดูว่าไม่เป็นรองก้องฟ้าเลยครับถึงจุดนี้ครับ
คู่ขี้สูสีนะครับมวยคู่นี้ครับเอาขวาครับงัดแล้วซ้ายครับซ้ายตบอีกทีนึงครับซ้ายขวาลำตัวคืนมาเหมือนกันครับขั้นเทพ
นี่ครับมา โอ้โห ไม่ใช่ว่างานง่ายของก้องฟ้านะครับวันนี้คู่อุ่นเครื่อง ถือว่ามากประสบการณ์เช่นเดียวกันเลยครับ เทพซ้าย ขวา ดูครับชิงจังหวะกันออกแล้วครับคู่นี้ โอ้โห วันนี้การอุ่นเครื่องของ ก้องฟ้าครับเจอกระดูกชิ้นใหญ่เลยครับ ชมกันต่อนะครับยกที่3วันนี้ต้องขอบคุณนะครับโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สบู่สกินเดียววิตามินมาโนโปรวิทขอบคุณบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนเครื่องดื่มโปรไวต้าเครื่องดื่มดื่มได้ทุกวัน เครื่องดื่มโปร150กาวช้างเคนจิกาวช้างต้องเคนจิจากประเทศญี่ปุ่นขอบคุณบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดนะครับยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
ยกที่3นะครับอีกคนได้ความรวดเร็วครับส่วนอีกคนโอ้โหดูครับออกแต่ละหมัดหนักแรงดีเหลือเกินครับขั้นเทพครับ
เป็นมวยสากลที่ชกกันสนุกเลยนะครับ ก้องฟ้าก็เนี่ยครับชวนทะเลาะส่วนรุ่นพี่ขั้นเทพไม่กลัวครับ โอ้โหดูครับออกหมัดกันสุดหัวไหล่หมัดขวาโดนครับขั้นเทพซ้ายโอ้ดูไม่มีใครยอมใครเลยครับถึงตอนนี้นี่ยังมองไม่ออกนะครับสุดท้ายใครจะได้รับการชูมือครับ
คือยืนกันใกล้ๆเลยนะครับยืนกันใกล้ๆครับ ออกกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันครับเอาหมัดซ้ายของ ก้องฟ้าครับ ล่อไปอีกชุดหนึ่งครับ ขวาคืนเหมือนกันครับหมัดขวาของขั้นเทพครับ1 2 3มาแล้วครับพี่บอลครับ
ครับ มาสนุกแล้วครับยกนี้ยกที่3ก็อย่างที่เรียนไว้ครับเป้าหมายของก้องฟ้าก็คือสถาบันหลัก115 ปอนด์ของสภาเมโล WBC แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เชียร์ก่อนครับเชียร์ศรีสะเกษนะครับเชียร์ศรีสะเกษ ให้คว้าแชมป์มาก่อนเรายังรอครับรอในเส้นนี้ต่อจากศรีสะเกษแล้วครับ ก็สะสมประสบการณ์เข้าไป เรียกว่ายิ่งชกยิ่งพัฒนายิ่งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับก้องฟ้า
วันนี้ไม่รู้ว่าผลจะจบลงแบบไหนนะครับแต่ว่าก้องฟ้าได้อะไรเยอะเลยครับจากไฟที่ต่อยกับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับ โอ้โหยกสักหมัดขวาครับโอ้ยังทนอยู่ได้โดนเยอะเหมือนกันนะครับขั้นเทพ
ในเชิงมวยสากลนี่โหแกเจอเบอร์ดีๆมาหมดแล้วครับขั้นเทพรายนี้ครับ ซ้ายลำตัวครับเมื่อสักครู่ครับก็ลำตัวคืนเหมือนกันครับ เนี่ยซ้ายขวาล้วงลำตัวครับของก้องฟ้าครับ
นี่ครับมา แผนของก้องฟ้าครับมาเล่นบนเล่นบนมาแต่ว่าขั้นเทพเล่นล่างอ่ะดูครับใครจะเข้าเป้าใครจะเห็นผลก่อนกัน โอ้ยนี่ครับ มีดักมีสวนตลอดครับขั้นเทพหมดยก วันนี้อุ่นเครื่องนะครับเจอกับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโอ้โชว์ฟอร์มสวยเหมือนกันนะครับสำหรับขั้นเทพเพราะว่ามีอัดฉีดจากเจ้าของสีเสื้อด้วยนะครับคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ เจ้าของลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีแต่ว่าราคาถูกครับลูกหมากคุณภาพดีมากเลยนะครับแต่ว่าราคาถูกของบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดครับโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์เราต้องขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิ๋วเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิ๋วเจิ้นอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
ยกที่ 4 ครับไม่ใช่งานง่ายของ ก้องฟ้า CPF แน่นอนนะครับดูครับขั้นเทพมีขยับมีออกตลอดเลยครับกับยอดมงคลก็เจอมาแล้วครับเคยชิงแชมป์กับวันชนะ CPF ด้วยครับรายนี้เก๋าครับบัดซ้ายตรงครับ
ปักหลักกัน แลกหมัดกันสนุกเลยนะครับขวากับซ้ายครับ ก้องฟ้าก็ขวาธรรมชาติเลยครับขั้นเทพก็ซ้าย โอ้โหดูช่วงบริเวณต้นแขนของขั้นเทพครับ รู้เลยนะครับว่าหมัดหนักแน่นอนครับทรงแบบนี้ มีกระแทกยับแลกยับ เฉียวไปเฉียวมาครับ ถ้าใครโดนเต็มๆนี่ก็มีโอกาสไปฟื้นอีกทีนี่ห้องแพทย์เลยครับ
ยังออกกันเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยครับเดินเข้าหาต่อครับ เนี่ยมีตัดซ้ายตัดขวาครับหมัดซ้ายขวาบังคับไม่โดนครับล้วงลำตัวคืนมาครับขั้นเทพ
นี่ครับมาต่างคนต่างยังอยู่ในเกมของตัวเองแหละครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์งานใหญ่เลยนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ครับโดยคุณพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับก็ขอเชิญเที่ยวชมประเพณีสงกรานต์ละครช้างนะครับประจำปี 2564 ก็ชมพิธีเปิดสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับที่สวนช้างนะครับพบกับโขลงช้างจำนวนนับร้อยเชือกเลยทีเดียวก็งานจะมีในวันเสาร์ที่ 10 เมษายนนี้ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปครับเข้าชมฟรีนะครับเรียนเชิญครับ
ก็เสาร์หน้าแล้วนะครับเสาร์ที่ 10 เมษายนวันนี้เสาร์ที่ 3 พี่น้องจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดข้างเคียงก็ไปที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ โอ้บนเวทีนี่ชกกันสนุกเหลือเกินครับยกนี้ยก 4 ทางด้านกองฟ้านี่ก็เนี่ยครับมีหมัดกระแทกหมัดซ้ายหน้าทำได้ดีนะครับก้องฟ้า ลูกศิษย์ของคู่หนึ่งครับฉัตรชัยสาสกุลครับแหมไม่มีหมัดหน้าไม่ได้ครับ
เกมคู่ขี้สูสีนะครับมีผัดกันเดินผัดกันทำครับ ใครออกครับหมัดซ้ายหน้าเนี่ยครับซ้ายล้วงลำตัวคืนครับหมดยกที่4ก่อน
นี่ครับหน้าสะบัดเลยครับยับซ้ายงัดขวาขึ้นมาโอ้โหแต่ว่านี่ครับเดี๋ยวขั้นเทพ นี่มี หลอกชิง ยิงซ้ายเข้าไปเหมือนกันครับชมกันต่อครับยกนี้เข้มข้นแน่ครับยกนี้
ผ่านไป4ยกแล้วนะครับเหลืออีก2ยกยกนี้กับยกหน้าครับยกที่5แม่เราดูตั้งแต่ยก1ยก2คิดว่าน่าจะไม่มาเกมยาวขนาดนี้ครับแต่ว่าทั้งคู่ที่ถือว่าสอบผ่านในเรื่องของท่าทรหดเลยครับ
คู่แรกที่จบยก3นะครับ คู่นี้นี่ไม่ต้องสืบครับหนังชีวิตแน่นอนครับ ยกที่5กำหนด6ยกนะครับ เดี๋ยวคู่หน้าคู่เอกมาแล้วนะครับวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์สภามวยแห่งเอเชีย WBC เอเชียแบนตัมครับ118เพชร CPF กับชัยวัฒน์บวชกระโทกครับ คู่นี้บนเวทีก่อนครับหมัดซ้ายของขั้นเทพ เนี่ยเดินเข้าไปก็ชิงออกหมัดก่อนเลยครับขั้นเทพครับซ้ายตรงครับ
นี่ครับมายกที่5ยกที่5ครับ ชวนทะเลาะอย่างเดียวครับก้องฟ้า CPF ถือว่าเป็นนักชกที่ชกได้ทั้ง fighter แล้วก็บ็อกเซอร์แหละครับแต่ว่าไฟนี้มาแนวดุดันเดินเบียด ชิงจังหวะเข้าไปแต่ว่าขั้นเทพครับนี่ไม่ใช่ว่า ดูโอ้โห ไม่ใช่มวยที่ชกง่ายนะครับสำหรับขั้นเทพ
แล้วก็เป็นมวยถนัดซ้ายธรรมชาติด้วยครับโอ้โหหมัดขวาหน้านี่ก็กระแทกทำลายจังหวะ รอที่จะล้วงลำตัวก้องฟ้าครับ ก้องฟ้าก็โดนเหมือนกันครับโอ้โหไฟนี้เจ็บตัวพอสมควรครับแต่โยกศีรษะเข้าไปครับหาช่อง อุ้ยขวาครับมาโดนเต็มหน้าเลยครับ
โอ้โดยเฉพาะหมัดซ้ายหลังครับล้วงลำตัวแต่ละทีนี่หูเต็มยุ้งข้าวของก้องฟ้าเหมือนกันนะครับ ไฟที่แล้วก็เจอประมาณประเภทแบบนี้ครับเกี่ยวลากดินครับไฟที่เจอแบบนี้อีกแล้วก้องฟ้าครับมาซ้ายหมัดขวาครับขวาโดนเต็มใบหน้าเลยนะครับขวาของก้องฟ้า
นี่ครับมาสนุกเลยครับ โอ้โหแต่ว่านี่ครับแหมยิ่งชกดูขั้นเทพโอ้โหยิ่งพองครับ เวทใหญ่ธรรมชาติลดลงมาครับก้องฟ้านี่ถือว่า115ยังสบายอยู่ครับแต่ว่าวันนี้ชกถึง117แต่ว่าก็โชว์ผลงานได้ดีทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ ก็มีวันนี้มีแชมเปี้ยนโลกคนล่าสุดปัญญาประดับศรีมานั่งชมเพื่อนร่วมค่าย ทำการแข่งขันอยู่ด้วย ติดตามกันต่อครับอุ้ยยิงขวาเข้าไปก้องฟ้าขั้นเทพซ้ายคืนเลยครับ
เดินต่อครับ โอ้โหเดินไปทำให้โดนแล้วโดนคืนมาครับ โดนกำปั้นของขั้นเทพคืนมาครับแล้วแกออกไม่โอ้โหดู
ก่อนครับก้องฟ้า นี่ขั้นเทพจิ้มคืนมาเหมือนกัน โอ้โหนี่ครับ เป็นประเภทหนังชีวิตแล้วครับตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่6แล้วครับอ้าว ชมกันต่อครับยกนี้ ดูเดือดเข้มข้นแน่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ประธานกรรมการบริหาร ท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์5ดาวครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตาถ้วยทองรวมถึงบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สบู่สกินเดียวและวิตามินนะมาโนโปรวิทขอขอบพระคุณครับ
เดินลุยต่อนะครับ ฝ่ายที่เดินเข้าหาก็คือก้องฟ้าครับส่วนข้างล่างนี่เชื่อว่าโอ้โห โจทย์ใหญ่เลยครับคู่หนึ่งชัดชัยสาสกุลคงจะคิ้วชนกันแล้วครับหมัดขวาตรงครับก้องฟ้า
ถือว่าเหนื่อยพอสมควรเลยครับก้องฟ้า แต่ทำผลงานได้ดีทั้งคู่นะครับ ทั้งก้องฟ้า CPF กับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง ศีรษะชนกันครับไม่เป็นไรครับไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาครับ
คนที่มีผมยาวกว่าน่าจะไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ว่าก้องฟ้าครับเกลียนมาเลยครับเพิ่งบวชหน้าไฟนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยคุณพ่อคุณพ่อที่เสียไปครับ ซ้ายครับ ซ้ายหน้า แล้วดูครับคือออกหมัดค่อนข้างจะอึดอัดหน่อยแล้วครับเพราะว่าขวากับซ้ายเจอกันครับพี่บอลครับ
ครับโอ้นี่ครับ ถือว่าขั้นเทพนี่เป็นคู่อุ่นเครื่องชั้นดีเลยนะครับนักชกมากประสบการณ์ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นมวยสร้างที่กระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินไม่เยอะนี่ไม่แน่นะครับขั้นเทพอาจจะเอาอยู่ แต่ว่าวันนี้เจอก้องฟ้าโอ้โหทำให้การชกมันสนุกแบบนี้เลยครับ
ในใบรายการเขียนว่าอุ่นเครื่องก็จริงนะครับแต่ว่าขั้นเทพนี่ตั้งใจมาเผาเครื่องเลยนะครับแบบนี้โอ้โหใส่เต็มๆครับ
ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดเร้าใจเลยครับ ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับขั้นเทพเมื่อสักครู่นี้โชว์เปิดเกม ให้เห็นด้วยนะครับว่าไม่ได้ถอยเป็นอย่างเดียวครับ เก๋าจริงๆครับในวัย30 ปีนะครับขั้นเทพจากอุบลโอ้โหดูตัดลำตัวครับ แต่ว่าก้องฟ้าก็ไม่มีอาการครับ ถือว่าการฟิตซ้อมที่ดีเยี่ยมนะครับในการดูแลของคู่หนึ่งครับชัดชัยสาสกุลครับ
หมัดขวาครับ หมัดขวาตรงหยุดการเดินของขั้นเทพเอาไว้ครับ เนี่ยล้วงลำตัวคืนมาครับคือล้วงลำตัวแต่ละหมัดนี่โอ้โห พี่ control ข้างในนี่คลางเลยนะครับว่าดังตึ๊บครับ
เนี่ยแหละครับปลายยกครับปลายยก10 วินาทีสุดท้าย ว่าจะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับขั้นเทพดูแล้วรู้ตัวเป็นรอง ครบยกครับครบยก นี่ครับ ถือว่าวันนี้ทั้งคู่ครับโอ้โชว์ฟอร์มกันได้ดี
แข่งขันมวยสากลในศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียนะครับกรรมการประกาศเลยครับผู้ชนะครับ ได้แก่ก้องฟ้าครับก้องฟ้า CPF นะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่อุ่นเครื่องนะครับขั้นเทพลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งไปได้แบบสนุกเร้าใจดูเดือดเลยครับกำหนด 6 ยกคู่นี้
โอ้โหชกกันอย่างสนุกนะครับเป็นกำลังใจให้กับ